แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะคะ ตอนนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์มาบอกเร่งด่วนที่สุดค่ะ ถ้าหากเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบอกข่าว ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ ทางธนาคารธกส.ค่ะ เพิ่นแนะนำให้พี่น้องชำระหนี้ภายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อรับดอกเบี้ยคืนนะคะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบนี้ค่ะ ทางธนาคารธกส.เพิ่นสิคืนดอกเบี้ยให้กับเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนี่แหละค่ะ โดยแนะนำให้เร่งเกษตรกรชำระหนี้ภายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อที่จะรับดอกเบี้ยคืนก่อนยุติโครงการในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ทางธนาคารธกส.ค่ะ เพิ่นแนะเร่งเกษตรกรชำระหนี้ภายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ เพื่อรับดอกเบี้ยก่อนที่เพิ่นสิยุติโครงการในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ด้านโครงการลดภาระหนี้นะคะ และที่มีสถานะหนี้ NPL หรือว่ามีดอกเบี้ยค้างชำระเกินกว่า 15 เดือน สามารถตรวจสอบสิทธิ์และก็ชำระหนี้ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 โดยกรณีลูกค้าเกษตรกรและก็บุคคลที่จะได้รับเงินคืนดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตรา 20% ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง และก็กรณีกลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร กลุ่มสหกรณ์นิติบุคคล และก็กองทุนหมู่บ้าน และก็ชุมชนเมือง จะได้รับคืนดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตรา 10% ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง บ่จำกัดวงเงินที่จะคืนนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนายสุรชัยรัศมีรองผู้จัดการรักษาราชการแทนผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ เพิ่นเปิดเผยว่าตามที่ทางธนาคารธกส.ได้มีมาตรการซอยเหลือลูกค้า ผู้ประกอบการและก็สถาบันเกษตรกรในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ผ่านโครงการชำระดีมีคืนนี่แหละค่ะ รวมวงเงินบ่เกิน 3,000 ล้านบาทสำหรับลูกหนี้ที่มีสถานะหนี้เป็นหนี้ปกติเพื่อลดภาระหนี้และก็โครงการได้ลดภาระหนี้นำสำหรับลูกค้าที่มีสถานะหนี้เป็นหนี้ค้างชำระหรือว่าสถานะหนี้ปกติมีดอกเบี้ยค้างชำระเกิน 15 เดือนนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่มีประวัติชำระดี รวมถึงซอยลดความกังวลและก็สามารถ ระมีเงินกลับคืนเข้าสู่กระเป๋าของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่เป็นลูกค้าของเพิ่นนี่ล่ะของทางธนาคารธกส.นี่ล่ะค่ะ โดยเมื่อชำระหนี้แล้วก็จะได้รับคืนดอกเบี้ยตามประเภทลูกหนี้ลูกค้า ซึ่งเริ่มดำเนินการโครงการเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานั่นนะคะ เอาละค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้รับข้อมูลข่าวสารบอกกล่าวกันแล้วก็ให้ไปชำระคืนให้มันเรียบร้อยในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 เพิ่นสิยุติโครงการในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 พี่น้องก็จะได้รับดอกเบี้ยคืนจากทางธนาคารธกส.ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้อง หากชื่นชอบหากมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบอกข่าว จะได้นำข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนคือเก่า หากคลิปนี้ชื่นชอบนะคะ เดี๋ยวเฮาพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้ากับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อค่ะ ไปไสมาไสสวมแมสหน้ากากอนามัยทุกครั้งนำ แล้วก็ออกไปแหล่งชุมชนก็ให้ดูแลสุขภาพ เพราะว่าโรคภัยมันหลาย ถ้าซั่นคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ